จุดเตาเหรอ
จุดเตา เขาป่านะ โอ้ย ช่วยมันช่วย แม่มันแม่มันแม่ แม่เลย ช่วย
ลมแรงนะ โอ้ยลม ว้ายลมแรง ลมพัดลมพัด เดี๋ยวก็หมวกปลิวลงน้ำอ่ะ ฮะ ขาตั้งกล้องใช่ไหม
พริกเกลือพริกเกลือ
น้ำจิ้ม
หมูเผาเหรอ น่ากินไหม
เอาปลาซิวมาเผาได้ไหม
ได้ ร้อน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 
ร้อนไหม
ร้อน อร่อยมากเลย ปลานิลในบ่อปลานิลย่างเกลือ โอ้ เลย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  มามา โอ้ อืม อืม เฮ้ยผักแก้มเหรอ
ไปเก็บกระถินไง หากระถินเหรอ
ได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้
โอ้ยอดอ่อนๆวะ นี่ใครทำตกไว้เนี่ย นี่ขโมยมาเก็บแล้วเนี่ย อืม เอาแล้วเลย ตรงนี้มีแซลมอนด้วยเหรอ เฮ้ย ในบ่อนี้มีแซลมอนด้วยเหรอ <laughs> เจ็บตาแล้ว เจ็บตาแล้ว
พลิกปลาหน่อยดิ
อืม
พอ ย่างไว้
แล้วฉันจะเป่าทำไมเนี่ย แซลมอนมันเย็นเนี่ย <laughs> อืม เฮ้